สวัสดีครับ FC ร้านเขียวเจริญยนต์คลองพี่ไก่นะครับ วันนี้ก็นะครับวันที่ เดี๋ยววันที่เท่าไหร่เอ่ย วันที่ 22 นะครับกรกฎาคม 68 นะมีสินค้าดีๆนะครับ มานำเสนอนะครับ ใครจะปักหมุดมานะฮะมาง่ายนะครับเนี่ยนะฮะป้ายคือ โรงเรียนบ้านบึงพี่ไก่นะฮะปักหมุดมาได้เลย ร้านเขียวอยู่ติดกับโรงเรียนบ้านบึงพี่ไก่นะครับ มาง่ายเนี่ยครับป้ายเหลืองๆอยู่นี่ หลังคาสีฟ้านี่นะฮะเนี่ยนะฮะหลังคานี้นะฮะ โรงเรียนบ้านบึงพี่ไก่นะปักหมุดมาก็ หรือจะปักหมุดมาร้านเขียวเจริญยนต์คลองพี่ไก่นะครับ ต้องลงคำว่าคลองพี่ไก่ด้วยนะครับ แล้วก็ ร้านอยู่ฝั่งเดียวกับโรงเรียนบ้านบึงพี่ไก่ ตรงข้ามไปก็ตรงข้ามโรงเรียนก็จะเป็น ตรงข้ามนะฮะโรงเรียนบ้านบึงพี่ไก่นะตรงข้ามไปก็จะเป็นสถานีตำรวจ หรือจะปักหมุดมาสถานีตำรวจคลองพี่ไก่ก็ได้มาง่ายมากครับ ติดถนน4 เลนนะฮะ จะมีแท่ง barrier นะฮะเนี่ยสุดแท่ง barrier แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเซเว่นนะฮะเนี่ยตรงหลังคาตรงนี้จะเป็นเซเว่นนะครับ เยื้องกับเซเว่นก็จะถึงร้านเลยนะครับ มาง่ายมาก นะครับ นะฮะถนนมาง่ายนะครับ4 เลน นะติดถนนใหญ่เลยครับ เส้นกำแพงเพชรพิษณุโลกนะฮะจะผ่านอำเภอลานกระบือนะพี่น้อง วันนี้ก็มีนะฮะ รถนะครับแล้วก็มาลง1คันรถ6 ล้อพรุ่งนี้จะมีอีก1ปิกอัพ นะฮะรถคันนี้ก็ประมาณอยู่ที่ น่าจะอยู่ใกล้30 ชุดได้นะฮะประมาณไม่น่าจะต่ำ ทุกเที่ยวก็จะน่าจะไม่ค่อยต่ำ20-30 ชุด นะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็น10 คันแล้วฮะ1ปิกอัพนะครับนี่นะฮะที่สวยเยอะ นะพี่น้อง สายสยามนะฮะนี่สยามคูโบต้า4 เกียร์นะฮะ สวยๆเลยพี่น้องแล้วก็ บิ๊กจิ๋วมิลเลนเนียมนะฮะใครถามหาอยู่ก็มาได้เลยนะครับ หรือจะเป็นโครงยี่ห้อกระทิงเหล็กนะฮะตัวนี้โคตรใช้ดีเลยนะกระทิงเหล็ก นะ คุณภาพนะฮะถ้าใครมองหาพวกกระทิงแดงอยู่นะผมเชียร์ตัวนี้เลยกระทิงเหล็กใช้ดีมาก แล้วก็ นะฮะนี่เป็นสยามพัฒน์ เกียร์กลาง สยามพัฒน์มี3 ตัวนะฮะเนี่ยบนรถคันนี้ นะครับแล้วก็ สยามตัวนูนนะฮะเที่ยวนี้ไม่มี FCD นะฮะมีกระทิงแดง KS72 อยุธยาแท็กเตอร์นะครับ เนี่ยตระกูลยันมาตัวนี้สดมากนะค่อนข้างที่จะอยู่โอ้โห ตอนนี้ YM คู่นี้ก็ ไอ้คู่นี้ใหม่มากท่อยังขาวโจ๊ะเลยฮะ เนี่ยดูท่อนะฮะแทบไม่ได้ใช้งานเลยฮะเครื่องคู่นี้นะฮะ ส่วนมากอีสานจะเป็น105ซะเยอะนะฮะ105ซะมากกว่า ส่วนมากนะครับพี่น้องเนี่ย สดมากคู่นี้นะฮะ ใครกำลังมองหาอยู่มาได้เลย นะทักทายเข้ามาได้นะ ราคาย่อมเยาวพอซื้อขายกันได้ครับไม่ต้องกลัว แต่ต้องยอมรับว่าใหม่มาก นะครับนี่คู่นี้เลย นะครับนี่ สดๆสวยๆแล้วครับพี่น้อง สินค้ามีมากมายก่ายกองนะครับมีเยอะมากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น โครงตานกนะฮะนี่ นก K11 ตัวนี้เลยสวยๆนะครับ10,000 กว่าบาทนะฮะสวยๆแล้วฮะ พร้อมยำนาแล้วใครกำลังมองหาอยู่หรือ จะเป็นสยามบิวใหม่ หรือจะเป็นโครงตานกเนี่ยฮะ ครับตัวนี้ K16 นะฮะ10,000 กว่าบาทเช่นเดียวกัน นี่ยันมา YM นะฮะเยอะ นะครับ เครื่องเข้าใหม่หลากหลายรายการนะพี่น้อง สดๆใหม่ๆเยอะเลยตอนนี้โอ้โห ตระกูลไดเล็ก140 155เยอะมากเนี่ยฮะ เป็นโครงบิ๊กจิ๋วเป็นโครงสารพัดยี่ห้อเลย นะครับทักทายเข้ามาเลือกคุยกันได้ นะครับ ราคา แต่ละรุ่นแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับต้องย้ำว่าลูกค้าไม่เหมือนกัน นะครับบางคนบอก มีราคาเท่าไหร่มั่งโอ้โหมันตอบยากนะพี่น้อง ลูกค้าต้องเข้ามาคุยกันเลยฮะว่าคุณมีงบเท่าไหร่10,000 กว่าบาท 20,000 กว่า 30,000 กว่ายกชุดอะไรอย่างเงี้ยฮะต้องนั่งเข้ามานั่งคุยกัน แล้วก็โครงอ่ะมันมีทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ราคามันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ย้ำก่อนมันจะไม่เหมือนกัน บางคนบอก โอ้โหมามองโครงระดับ10,000 กว่าบาทแต่มีทุน 4-5 พันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เนาะเราต้องคุยกันตรงๆว่าโอ้โหไปมองจับมีทุนแค่ 5,000 แต่ไปมองโครง10,000 กว่าบาทอย่างเงี้ย ซื้อเข้ายังไม่ได้เลยพี่น้องพูดกันตรงๆนะฮะโครงใหม่ๆ นะครับ บอกจะซื้อ 5,000 อย่างเงี้ยโอ้โหแต่ไปลงโครงใหม่ๆไม่ใช่ครับนี่นะฮะ ZT 155นะฮะ ตัวนี้ถังเหล็กนะครับ 30,000 กว่าบาทนะครับ ราคาอยู่ไม่น่าจะเกินอยู่ประมาณ 35,000นะครับมีหลายตัว นะพี่น้องZT 155ถังเหล็กนะฮะมีหลายตัวเลยเนี่ยแถวเนี้ยไปกองเลยนะครับนี่ นะครับ155 140 155 155พวกอะไรอย่างเงี้ยตระกูลไดเรกเข้าหลายตัวเลยพี่น้องนี่ หรือจะเป็นยันมา TF 120ไดเรก หรือจะเป็น90ไดเรกอย่างเงี้ยฮะ นี่นะครับ150ตัวเก่าก็มีนะพี่น้องนี่ โอ้โหสวยๆเลย 40,000 กว่า 30,000 กว่ามีนี่ นี่นะครับแบบมีไดสตาร์ทก็มี นี่ นะครับแบบมีไดสตาร์ท หรือจะเอาแบบไม่มีไดสตาร์ทก็มีนะฮะรุ่นเก่า ในช่วงนี้เบอร์ใหญ่ๆเข้าเยอะนะพี่น้องนี่ หรือจะเป็นรถอีแตนหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงของแทรกเตอร์นะครับพวกผานพวกอะไรอย่างเงี้ยมีนะฮะ ใครสนใจอยากได้รายการไหนก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ นี่ นะสินค้าเข้ามาเยอะเลย นะครับ ตอนนี้ล้อเหล็กกำลังสั่งอยู่นะฮะล้อเหล็กครับ แล้วก็ล้อยางกำลังสั่งเข้ามาอยู่ตอนนี้สินค้าขาดนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวโทรเข้าไปสั่งอีกทีหนึ่ง นะเยอะแยะหมดครับเครื่องมีไม่ต่ำกว่า1,000เครื่องนะครับพี่น้อง เยอะมาก นะครับ เช้านี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพี่น้องนะครับก็ขอให้ ทุกท่านร่ำๆรวยๆนะฮะ ก็มีอะไรก็ทักทายก็มาหากันร้านเขียวเจริญยนต์ของพี่ไก่ ก็เช้านี้ก็ขอให้ทุกท่านนะฮะร่ำๆรวยๆครับสวัสดีครับ